สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับคุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่ายังคง ไม่สงบง่ายๆนะครับ แม้ โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นพยายามที่จะทำให้สถานการณ์นั้น ยุติลงนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ทางด้านสหภาพยุโรปเองนั้น ก็กำลังพิจารณาในการที่จะจัดการ แพ็กเกจมาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียรอบใหม่ แต่ดูเหมือนว่า มาตรการที่จะเล่นงานรัสเซียรอบใหม่นั้นเนี่ย ก็อาจจะไปตัดเนี่ยนะครับ เรื่องราวของสหรัฐอเมริกาที่ต้องการเข้ามามีบทบาทเข้ามามีส่วนร่วม ในการหาผลประโยชน์ ระหว่างความขัดแย้งในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคุณผู้ชมนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยครับ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate นะครับ ผมจะได้นำเรื่องราวข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในทุกๆวัน แล้วคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารเหล่านั้นนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลังจากที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นได้ไปรายงานนะครับว่าสหภาพยุโรปนั้นกำลังพิจารณาแพ็กเกจมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ที่มีขอบเขตกว้างขึ้นนะครับ โดยรวมถึงการตัดธนาคารมากกว่า ยี่สิบ แห่งออกจากระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ หรือว่าระบบสวิฟต์ การลดเพดานราคาน้ำมันรัสเซีย และก็การห้ามใช้ท่อส่งก๊าซธรรมชาตินอร์ดสตรีมเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียให้ยุติสงครามในยูเครน คณะกรรมาธิการยุโรปนั้นกำลังศึกษาหารือกับประเทศสมาชิกที่เกี่ยวกับแผนการดังกล่าว ตามแหล่งข้อมูลที่ให้ ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็บอกว่าเวลานี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจเกี่ยวกับกำหนดกรอบเวลาในการที่จะจัดการกับทางด้านรัสเซียในเรื่องนี้ สหภาพยุโรปนั้นกำลังชั่งน้ำหนักการห้ามทำธุรกรรมเพิ่มเติมกับธนาคาร ราวๆ ยี่สิบ แห่ง รวมถึงข้อจำกัดทางการค้ามูลค่ากว่า สองจุดห้า พันล้านยูโร หรือว่าเทียบเท่า สองจุดแปดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การดำเนินการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะจำกัดรายได้ของรัสเซีย และลดความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการใช้ผลิตอาวุธ ส่วนหนึ่งของแพ็กเกจที่อยู่ระหว่างการหารือ ฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปนั้นวางแผนเสนอการลดเพดานราคาน้ำมันของกลุ่ม จี เซเว่น ลงเหลือประมาณ สี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล การเคลื่อนไหวนี้อาจจะต้องการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา เนื่องจากว่าเกณฑ์ราคาปัจจุบันห้ามผู้ให้บริการของ จี เซเว่น ขนส่งและจัดการน้ำมันดิบที่ขายเหนือเพดานกำหนดเอาไว้ที่ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกลุ่ม จี เซเว่น ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงให้ลดเพดานราคาในการประชุมที่เมือง แบรนด์ประเทศแคนาดาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าฝั่งของสหรัฐเองนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะครับในการที่จะเดินหน้าลดเพดานราคาน้ำมันของรัสเซีย การหารือเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นเรียกร้องให้รัสเซียและก็ยูเครนนั้นเจรจา เกี่ยวกับการหยุดยิงแล้วก็หันหน้าสู่สันติภาพ โดนัลด์ทรัมป์ยังคงระมัดระวังในการกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรใหม่ต่อรัสเซียแม้จะมีการขู่ดำเนินการดังกล่าวเนี่ยหลายครั้งนะครับขณะที่มาตรการการคว่ำบาตรที่ประกาศใช้ภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดนยังมีผลบังคับใช้อยู่ตามปกติ แผนการการคว่ำบาตรท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมของสหภาพยุโรปก็ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านฟรีดริช เมิร์ซ นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ได้ออกมาแสดงการสนับสนุนข้อเสนอของกรรมาธิการยุโรปในการเริ่มดำเนินการมาตรการต่อท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมทูเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ความหวังสำคัญคือมาตรการการคว่ำบาตรช่วยบรรเทาการอภิปรายภายในประเทศเกี่ยวกับการฟื้นตัวหรือว่าฟื้นฟูโครงการนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ข่าวลือเกี่ยวกับการฟื้นโครงการท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้น ได้ทำหน้าที่ผลักดันบทบาทผู้ไกล่เกลี่ยสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครน แม้จะไม่มีการห้ามอย่างเป็นทางการการเปิดใช้ท่อนอร์ดสตรีมทูนั้น ก็สร้าง แต่ว่าไม่เคยได้รับการรับรองจากทางด้านเยอรมนีแล้วก็ได้รับความเสียหายจากการระเบิดนะครับในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง การที่จะกลับมาใช้ท่อนอร์ดสตรีมนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้ในช่วงเวลาอันใกล้นี้แต่ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับมันมีการรายงานข่าวมันมีการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการกลับมาใช้ท่อนอร์ดสตรีมอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่า มีตัวแทนจากบริษัทพลังงานของสหรัฐอเมริกา ได้ไปที่สำนักงานใหญ่ของนอร์ดสตรีมนั้นเนี่ยหลายรอบนะครับเพื่อไปเจรจา ที่จะให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับเป็นคนกลางครับในการที่จะ ซื้อก๊าซจากทางด้านรัสเซียแล้วก็ส่งผ่านท่อนอร์ดสตรีมวัน นอร์ดสตรีมทูในการที่จะซ่อมแซมท่อเหล่านี้แล้วก็นำก๊าซเนี่ยครับมาขายให้กับทางด้านยุโรปหรือว่ามาส่งให้กับเยอรมนีและเยอรมนีนั้นก็ไปกระจายสู่สมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมาตรการการคว่ำบาตรตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับที่ทางด้านฝั่งของสหภาพยุโรปนั้นจะดำเนินการในการสร้างจุดยืนที่ไม่ต้องการกลับไปใช้ก๊าซเนี่ยครับจากท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งดังนั้นการห้าม ในเรื่องนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการตัดแข้งตัดขาของเยอรมนีในการที่จะดำเนินการเนี่ยครับรับมือกับแรงกดดันต่างๆจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่พยายามไปเชื่อมความสัมพันธ์กับรัสเซียในการนำก๊าซเนี่ยมาขายให้กับสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปจึงวางแผนเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลจากรัสเซียนะครับภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วย ปกป้องเยอรมนีนะครับจะไม่ถูกกดดันจากทางด้านสหรัฐอเมริกาว่าจะต้องอนุญาตให้สหรัฐนั้นเข้าไปหาผลประโยชน์ผ่านท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมทูนั่นเอง สหภาพยุโรปนั้นกำลังมองหาการขยายการคว่ำบาตรต่อกองเรือเงาของรัสเซียที่ใช้ในการขนส่งน้ำมันดิบและก็พิจารณาข้อจำกัดเพิ่มเติมต่อสถาบันการเงินที่มองว่าให้การสนับสนุนความพยายามการทำสงครามของรัสเซียอีกด้วยรวมถึงกองทุนการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของรัสเซีย สหภาพยุโรปนั้นต้องการรวมเงื่อนไขในแพ็กเกจการคว่ำบาตรรอบต่อไปซึ่งจะเป็นแพ็กเกจรอบที่สิบแปดแล้วนะครับนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงนี้เองเนี่ยครับแพ็กเกจมาตรการการคว่ำบาตรรอบใหม่นี้จะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสหภาพยุโรปในการที่จะรักษาแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียขณะเดียวกันนั้นก็บอกว่านี่จะเป็นการปกป้องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปเองและจะเป็นการลดการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียซึ่งถ้าหากมาตรการนี้สำเร็จนั้นเนี่ยครับก็จะ ต้องขึ้นอยู่กับทางด้านสหรัฐอเมริกาที่จะต้องร่วมมือกับทางด้านสหภาพยุโรปแต่ถึงเวลานี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะร่วมมือด้วยหรือไม่เพราะดูเหมือนว่า มาตรการการคว่ำบาตรรอบที่สิบแปดนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับสหภาพยุโรปนั้นพยายามที่จะสกัดสหรัฐเนี่ยครับไม่ให้เป็นผู้ที่ขายก๊าซให้กับรัสเซียหรือทำหน้าที่เนี่ยครับเป็นคนหาเงินให้กับรัสเซียซึ่งยุโรปนั้นมองว่าการหาเงินให้กับรัสเซียนั้นรัสเซียก็ยังสามารถที่จะเดินหน้าทำสงครามได้ต่อนั่นเองนะครับแต่ว่ามาตรการการคว่ำบาตรที่สหภาพยุโรปนั้นกำลังวางเนี่ยคุณผู้ชม ดูแล้วมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับตั้งแต่ต้นสถานการณ์สงครามที่เกิดความขัดแย้งกันขึ้นมาเพราะอะไรครับระบบสวิฟต์นั้นที่ผ่านมาเนี่ย สหรัฐอเมริกาก็ตัดระบบสวิฟต์เนี่ยครับการเชื่อมต่อระบบนี้เนี่ยกับธนาคารต่างๆในรัสเซียไปมากมายเลยทีเดียวถัดมาครับเรื่องของการส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream ไม่ว่า Nord Stream หนึ่ง Nord Stream สอง นั้นก็ยกเลิกการส่งก๊าซไปตั้งนานแล้วแต่สหรัฐอเมริกานะครับอยากจะเข้าไปทำหน้าที่เป็นคนกลางก็เท่านั้นเองและก็ที่ผ่านมานั้นรัสเซียก็ไม่ได้ส่งก๊าซให้กับทางด้านยุโรปนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ารัสเซียก็ไม่ได้มีปัญหาในการขายก๊าซเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันนั้นรัสเซียใช้กองเรือเงาในการขนส่งน้ำมันในการขนส่งก๊าซนอกจากนั้นสหภาพยุโรปเองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ยังคงซื้อก๊าซของรัสเซียแต่ซื้อแบบทางอ้อม หมายความว่า ยุโรปนั้นจ่ายแพงขึ้นในการซื้อก๊าซนะครับดังนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะมีความชัดเจนกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรแต่ก็ดูเหมือนว่าสหภาพยุโรปนั้นไม่ค่อยมั่นใจในสหรัฐอเมริกาอาจจะไปทำหน้าที่เป็นนายหน้าขายก๊าซให้กับรัสเซียและเอาไปขายให้ใครก็ไปขายให้กับสหภาพยุโรปดังนั้นสหภาพยุโรปเลยจะรวมแพ็กเกจเนี่ยครับในการตัดเส้นทางการลำเลียงก๊าซผ่านท่อ Nord Stream หนึ่ง Nord Stream สอง ไม่ให้เยอรมันนั้นเนี่ยรับหลักการเงื่อนไขเหล่านี้เพื่อกลับไปฟื้นโครงการนี้กลับมาอีกครั้งนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateนะครับหรือว่าท่านจะสนับสนุนช่องTHaUpdateนั้นเนี่ยครับ ผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาท ก็แล้วแต่ความกรุณาของท่าน หรือว่าท่านจะสามารถให้ Super Thanks นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ในข่าวที่ท่านนั้นชื่นชอบชื่นชมนะครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนนะครับ โดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ หรือว่าท่านจะสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อเครื่องดื่มเวล่าริงนะครับ น้ำว่านหางจระเข้แบบนี้นะครับคุณผู้ชม มีเนื้อว่านนะครับ แบบนี้เต็มๆเลยนะครับ ผมจำหน่ายผ่านทางออนไลน์เท่านั้น โดยท่านสามารถที่จะแอดไลน์มาที่ แอทเวร่าลิงนะครับ เวร่าลิงเพื่อที่จะสั่งซื้อเครื่องดื่มของผมได้นะครับ เครื่องดื่มนี้ขออย.ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับ มีเครื่องหมายอย.ถูกต้องนะครับ มีการไปตรวจโรงงานทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็ การบรรจุนั้นด้วยวิธีการพาสเจอร์ไรส์ไม่ใช้ไม่ใช้สารกันบูด ไม่ใช้สารกันเสียแต่อย่างใดก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะร่วมสนับสนุนช่องTHaUpdate ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามรับชมรับฟังกันในช่วงเวลานี้ครับ